สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแสงและการมองเห็นค่ะนักเรียน เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าแสงเนี่ยคืออะไร แล้วทำไมเราถึงมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูให้เวลาลองทบทวนดูซิว่าแสงเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีสิ่งใดบ้างที่เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงอ่าเด็กๆคะครูมีภาพให้เด็กๆดูนะคะ ภาพดังต่อไปนี้เนี่ยนะคะ ให้ดูเงาที่สะท้อนออกไป เอ๊ะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนดูไว้ดีๆนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเราเรียนบทเรียนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับมาตอบคำถามกันว่าจริงๆแล้ว ภาพสองภาพนี้นะคะ ต้องการให้นักเรียนทราบอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอนะคะะว่าแสงเนี่ยทำงานยังไงแล้วก็เดินทางได้อย่างไรนะคะ ไปดูกันเลย
คุณก็มองเห็นดินสอสีเหลืองบนโต๊ะของคุณ ตา จากนั้นก็สมองของคุณกำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับดินสอ ขนาด สี รูปร่าง ระยะห่าง และอีกมากมาย ว่าแต่กระบวนการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ชาวกรีกโบราณเป็นพวกแรกที่คิดเรื่องแสงและกลไกการมองเห็น ด้วยวิธีการที่ค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์ นักปรัชญากรีกบางคนรวมถึงพลาโตและพีทาโกรัส คิดว่าแสงกำเนิดจากตาของเรา และเกิดเป็นภาพ เมื่อตาส่งเครื่องมือสำรวจล่องหนขนาดเล็กออกไป เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุที่อยู่ไกลออกไป เวลาผ่านไปกว่าพันปี กว่านักวิทยาศาสตร์ชาวอาหรับอัลฮาเซนจะพบว่าทฤษฎีเก่าเรื่องแสงของชาวกรีกไม่ถูกต้อง ในภาพของอัลฮาเซน ตาของคุณไม่ได้ส่งเครื่องมือเก็บข้อมูลล่องหนขนาดจิ๋วออกไป แต่แค่เก็บแสงที่ตกกระทบดวงตาเท่านั้น ทฤษฎีของอัลฮาเซนอธิบายข้อเท็จจริงที่ชาวกรีกอธิบายได้ลำบากนั่นคือทำไมบางครั้งถึงมืด แนวคิดก็คืออันที่จริงมีวัตถุไม่กี่อย่างที่เปล่งแสงออกมาเองได้ วัตถุพิเศษที่เปล่งแสงได้ เช่น ดวงอาทิตย์ หรือหลอดไฟ รู้จักกันในนามแหล่งกำเนิดแสง วัตถุส่วนใหญ่ที่เราเห็น เช่น ดินสอบนโต๊ะของคุณ แค่สะท้อนแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไม่ได้ผลิตแสงเอง ฉะนั้น เมื่อคุณมองดินสอของคุณ แสงที่ตกกระทบตาแท้จริงแล้วมาจากดวงอาทิตย์ และเดินทางผ่านอวกาศมานับล้านไมล์ก่อนสะท้อนจากดินสอเข้าตาคุณ ซึ่งเมื่อคิดดูแล้วถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์คืออะไรกันแน่ และเราเห็นมันได้อย่างไร เป็นอนุภาคอย่างเช่นอะตอม หรือเป็นคลื่น เช่นเดียวกับวงคลื่นบนผิวน้ำ นักวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่ใช้เวลาร่วม สองร้อย ปีพยายามตอบคำถามนี้ ไอแซค นิวตันเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่พยายามหาคำตอบ นิวตันเชื่อว่าแสงประกอบขึ้นจากอนุภาคขนาดเล็กคล้ายอะตอม ซึ่งเขาเรียกว่าคอร์ปัสเซล โดยสมมติฐานนี้เขาอธิบายคุณสมบัติของแสงบางประการได้ เช่น การสะท้อน หรือการที่ลำแสงเบี้ยวเบน เมื่อเดินทางผ่านอากาศไปสู่น้ำ แต่ในวิทยาศาสตร์แม้แต่อัจฉริยะก็ผิดพลาดกันได้ในบางครั้ง ในศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากนิวตันเสียชีวิตไปนานแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองมากมาย ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแสงไม่ได้ประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กคล้ายอะตอม ประการแรกก็คือลำแสงสองลำที่ตัดกันไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันเลย หากแสงประกอบด้วยของแข็งทรงกลมขนาดเล็กอนุภาคบางส่วนจากลำแสง A ก็ควรจะชนเข้ากับอนุภาคบางส่วนจากลำแสง B หากเป็นเช่นนั้นอนุภาคทั้งสองที่ชนกันก็ควรจะกระดอนไปทั่ว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลำแสงลอดทะลุกันและกันดังที่คุณก็ลองทำดูเองได้โดยใช้เครื่องยิงเลเซอร์สองอันและฝุ่นชอล์กนิดหน่อยอีกประการหนึ่งก็คือแสงมีรูปแบบการแทรกสอดรูปแบบการแทรกสอดคือระลอกคลื่นซับซ้อนที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดรูปแบบคลื่นทั้งสองในบริเวณเดียวกัน เราเห็นรูปแบบการแทรกสอดได้เมื่อมีวัตถุสองชิ้นรบกวนผิวน้ำที่นิ่งสนิท และเมื่อวางแหล่งกำเนิดแสงที่มีลักษณะเป็นจุดสองแหล่งไว้ใกล้ๆกันมีแต่คลื่นเท่านั้นที่มีรูปแบบการแทรกสอดอนุภาคไม่มีและแถมให้อีกนิดการเข้าใจว่าแสงมีพฤติกรรมเหมือนคลื่นนำไปสู่คำอธิบายว่าสีคืออะไรและทำไมดินสอจึงปรากฏเป็นสีเหลืองถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วแสงเป็นคลื่นใช่ไหมช้าก่อนในศตวรรษที่ ยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าแสงมีพฤติกรรมคล้ายอนุภาคเช่น เมื่อส่องไฟไปยังโลหะแสงถ่ายทอดพลังงานไปยังอะตอมในโลหะเป็นกลุ่มแยกจากกันเรียกว่าควอนตัม แต่เราไม่อาจลืมคุณสมบัติอย่างการแทรกสอดได้เช่นกันดังนั้นควอนตัมของแสงเหล่านี้จึงไม่เหมือนกับของแข็งทรงกลมขนาดเล็กที่นิวตันจินตนาการเสียทีเดียวข้อสรุปที่ว่าแสงบ้างก็มีพฤติกรรมเหมือนอนุภาคบ้างก็มีพฤติกรรมเหมือนคลื่นนำไปสู่ทฤษฎีฟิสิกส์พลิกวงการที่เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัม จากทั้งหมดนี้เราย้อนกลับไปที่คำถามแสงคืออะไร อันที่จริงแสงไม่ได้มีลักษณะเหมือนอะไรที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันเสียทีเดียว บางครั้งก็ทำตัวเหมือนอนุภาคบางครั้งก็ทำตัวเหมือนคลื่นแต่ก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเสียทีเดียว
จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ก็ได้ทำให้เราทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่มาของแสงเนี่ย มาจากอะไรนะคะ และแหล่งกำเนิดของแสงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์นะคะ หลอดไฟพวกนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้เช่นกัน นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แสงเนี่ยเราก็จะไปดูในเรื่องของลักษณะทั่วไปของแสง ตัวกลางแสง การสะท้อนของแสง และการหักเหของแสง ซึ่ง การสะท้อนและการหักเหเป็นสองสมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องของแสงนั่นเองนะคะ ลักษณะทั่วไปของแสงนะคะ ก็คือรูปของพลังงานชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ก็คือเกิดจากการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กและก็สนามไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเอง นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งคลื่นนะคะ และก็อนุภาคนะคะ จากที่เราดูคลิปไปเลยยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของสมบัติของแสงเนี่ยแหละค่ะ ที่มีมากถึงสี่อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหักเห แทรกสอดนะคะ เลี้ยวเบน แล้วก็สะท้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปพลังงานของแสงอะค่ะ จึงเป็นได้ทั้งอนุภาคและก็คลื่นนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ อัตราเร็วของแสงในการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้าเป็นในสภาพสูญญากาศนะคะ หรือว่าสุญญากาศก็คือในอวกาศต่างๆที่เป็นสภาวะไร้น้ำหนักนะคะ แสงเนี่ยจะมีความเร็วถึง สามแสนกิโลเมตรต่อวินาที หรืออาจจะเขียนเป็น สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีก็ได้นะคะ แต่ว่าแสงเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้าลงในตัวกลางอื่นค่ะ นอกจากสุญญากาศนะคะ จะทำให้แสงเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปของแสงนั่นเอง มาดูภาพรวมของตัวกลางแสงค่ะ ยังจำได้ไหมคะว่าตัวกลางแสงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิด อ่า ตัวกลางแสงมีทั้งหมดกี่ชนิด อันนี้นะคะเป็นความรู้เดิมนะคะ ก็จะมีการทวนให้สักเล็กน้อยนะคะ ถ้าพูดถึงตัวกลางของแสงเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดด้วยกัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางที่เป็นประเภทโปร่งแสง ตัวกลางแบบโปร่งใส นะคะ แล้วก็ตัวกลางแบบทึบแสง นะคะ ทั้งสามลักษณะนี้นะคะ จะทำให้แสงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่าน ได้ในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ และวัสดุต่างๆที่เป็นตัวกลางเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ตัวกลางโปร่งใส นะคะ ตัวกลางโปร่งใสนี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงผ่านตัวกลาง นะคะ อันโปร่งใส ทิศทางของแสงนะคะ เมื่อผ่านเข้ามาเนี่ยจะกระจายออกไปนะคะ จะพุ่งออกไปอย่างเป็นระเบียบนั่นเองนะคะ เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ อย่างเป็นระเบียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อะไรบ้าง วัสดุอะไรบ้างที่เป็นตัวกลางประเภทโปร่งใสนะคะ ก็อย่างเช่น อากาศแก้วนะคะ พวก วัตถุที่มีความใสนะคะ ถุงพลาสติกที่ใสๆนะคะ รวมไปถึงอากาศด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวกลางชนิดโปร่งใสหรือว่าวัตถุโปร่งใสนั่นเอง ถัดไปค่ะ จะเป็นตัวกลางชนิดโปร่งแสงหรือว่าตัวกลางแบบวัตถุโปร่งแสงนะคะ วัตถุโปร่งแสงนี้นะคะ การผ่านของแสงนะคะ จะสามารถ มีการ ยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้บางส่วนนะคะจะยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนนั่นก็คือแสงเนี่ยจะผ่านได้นะคะอย่างไม่เป็นระเบียบนะคะทิศทางก็เป็นดังภาพเลย จากกระจัดกระจายอย่างเห็นได้ชัดนะคะอะไรบ้างที่เป็นวัตถุ โปร่งแสง อ่าวัตถุโปร่งแสงก็อย่างเช่นกระจกฝ้านะคะกระดาษไข พวกพลาสติกขุ่นๆนะคะ หรือจะเป็นกลุ่มแก๊สนะคะอย่างเช่นหมอกเช่น ออของเหลวพวกน้ำนะคะเป็นน้ำสีขุ่นๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป มาดูของตัวกลางทึบแสงบ้าง ส่วนที่เป็นตัวกลางทึบแสงนะคะวัตถุ พวกนี้เนี่ยจะไม่ยอมให้แสงผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าผ่านไม่ได้เลยนั่นเอง อ่าแสงจะไม่ทะลุผ่านไปด้านหลังของวัตถุนั้นนะเช่นอะไรบ้างก็เช่นวัตถุที่มีความหนาหนาทึบๆนะคะก็พวกแผ่นไม้แผ่นเหล็กพวกนี้นะคะหนังสือก็เป็นวัตถุทึบแสงด้วยเช่นกัน ไปดูลักษณะของการสะท้อนแสงนะคะ
เงาราบนะครับ แล้วก็มีลำแสงอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นตรงเหมือนกัน พุ่งออกจากกระจกเงาราบ ณจุดที่แสงตกกระทบครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ หากเรามีครึ่งวงกลมนะคะเราก็สามารถทำกิจกรรมร่วมได้เลยนะคะ
เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูเปลี่ยน มุมตกกระทบ สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรก สามสิบ องศา ครั้งที่สอง สี่สิบห้า องศา ครั้งที่สาม หกสิบ องศา แล้วครูก็ วัดมุมสะท้อนที่เกิดขึ้น นะครับ ครั้งแรกได้ สามสิบ องศา ครั้งที่สองได้ สี่สิบห้า องศา ครั้งที่สามได้ หกสิบ องศานะครับ
หลังจากที่เราทำกิจกรรมนะคะร่วมกับ เมื่อสักครู่แล้วนะคะ นั่นก็คือการดูว่า จริงๆแล้วแสงเนี่ยมีการสะท้อนจริงหรือเปล่านะคะ เมื่อตกกระทบกับวัตถุที่เป็นกระจกเงานะคะ แสงเนี่ยจะสะท้อนออกไปอย่างเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ มีมุมที่เท่ากันนะคะ กับมุมที่ตกกระทบนั่นเองอ่านี่ก็เป็นข้อพิสูจน์นะคะในเรื่องของ การสะท้อนของแสงเดี๋ยวครูจะ พูดถึงในเรื่องนี้ให้ฟังอีกนะคะ ก็คือการสะท้อนของแสงเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นการที่แสงเนี่ยเมื่อตกเอ่อตกกระทบบนตัวกลางที่สามารถสะท้อนแสงได้นะคะ ก็จะ เกิดการสะท้อนแสงนะคะ โดยมีมุมตกกระทบและมุมสะท้อน อ่า แสงนะคะจะกระทำกับเส้นแนวตั้งฉาก เท่ากันเสมอนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเราก็จะเรียกว่ากฎการสะท้อนของแสงนั่นเอง สังเกตได้ว่าแสงเลเซอร์ที่ถูกยิงมานะคะ แล้วตกกระทบกับกระจกเงานะคะ ทิศทางของมุมสะท้อนหรือว่าเส้นสะท้อนนะคะ รังสีสะท้อนเนี่ย สามารถสะท้อนออกไปนะคะอย่างเป็นระเบียบนะคะเมื่อเราเนี่ยเทียบกับเส้นแนวตั้งฉากหรือว่าเส้นปกติที่แบ่งตรงกลางระหว่างทั้งสองเส้นนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามุมทั้งสองเนี่ย นะคะมีมุมที่เท่าเท่ากันเลยนะคะ เราสามารถพิสูจน์ได้จากการนำ วัสดุเอ่ออุปกรณ์ก็คือครึ่งวงกลมนะคะมาวัดหามุมได้นะคะตามนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเขียนนะคะว่าเราจะสามารถเขียน มุมต่างๆหรือว่า ภาพการสะท้อนนี้นะคะได้อย่างไร การสะท้อนของแสงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของผิววัตถุด้วยอ่า ผิววัตถุที่มีนะคะก็จะมีอยู่ในสองลักษณะด้วยกันก็คือที่เป็นผิววัตถุชนิดที่เป็นผิวเรียบนะคะส่วนที่เป็นผิวเรียบเนี่ยอย่างเช่นกระจกเงาเมื่อสักครู่นะคะจะสามารถสะท้อนออกไปได้อย่างเป็นระเบียบถ้าสมมุติว่ามีการยิงแสงเลเซอร์เข้ามาสามเส้นนะคะสามแสงสามอันนะคะก็จะถูกสะท้อนกลับไปในลักษณะที่ มุมเท่ากันแบบนี้นะคะดังภาพเลยอันนี้คือการสะท้อนอย่างเป็นระเบียบนะคะในวัตถุที่มีผิวเรียบ ส่วนผิววัตถุที่เป็นผิวขรุขระเนี่ยค่ะ การสะท้อนนะคะจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้ทราบว่าทั้งสองลักษณะพื้นผิวเนี่ยมีผลต่อการสะท้อนของแสงนั่นเอง นะคะเป็นไปตามกฎของการสะท้อนเลยนะคะที่บอกว่าเมื่อเกิดการสะท้อนแสงทุกครั้งเนี่ยมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ นะคะมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ ต่อไปอันนี้นะคะก็คือ การวาดเส้นรังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้อง วาด ตัวที่เป็นวัตถุที่เราจะให้เกิดการสะท้อนขึ้นมาก่อนนะคะก็คือด้านล่างก็คือกระจกเงาของเรานะคะจากนั้นเนี่ยจะมีเส้นแนวฉากนะคะเส้นที่มันจะตั้งฉากกับวัตถุของเรานะคะอยู่หรือเราจะเรียกว่าเส้นปกติก็ได้นะคะ นั่นก็คือ normal line นะคะก็จะให้แทนด้วย n ใหญ่ normal นะคะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเรามีการกำหนดมุมนะคะเราก็จะสามารถกำหนดมุมขึ้นมานะคะซึ่งเราจะต้องสร้างรังสีตกกระทบซะก่อนเพราะเราจะปล่อยแสงออกมาทางด้านรังสีตกกระทบนี้นะคะ ก็จะแทนด้วย i i เล็กนะคะ วัดมุมนะคะมุมที่เรายังไม่ทราบแล้วก็จะกำหนดเป็นเซตานะคะชื่อมุมก็คือ i นะคะ i เป็นตัวแทนของรังสีตกกระทบนะคะก็จะเป็นเซตา i อันนี้จะเรียกว่ามุมตกกระทบ แต่ถ้าถามว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรให้ตอบว่าเส้นรังสีตกกระทบนะคะเมื่อเกิดการตกกระทบปุ๊บที่วัตถุนะคะก็จะเกิดการสะท้อนกลับออกไป อีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่ารังสีสะท้อนนะคะ แทนด้วย R หรือถ้ามุมนี้นะคะ เรายังไม่ทราบค่า เราก็จะให้มีการกำหนดนะคะ เป็นซีตา R นะคะ หรือเป็นมุมค่ามุมของ R นั่นเองนะคะ ที่ไม่ทราบค่าแต่รู้แค่ว่าทั้งสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนั่นเอง นะคะ มาดูกันอีกนิดนึงค่ะในเรื่องของกฎการสะท้อนแสงนะคะ ซึ่งก็มีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ กฎของ การสะท้อนแสงเนี่ยนะคะ ได้กล่าวว่ารังสีตกกระทบ รังสีสะท้อนและเส้นแนวตั้งฉากหรือเส้นปกติเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกัน อ่ะอันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะคะ กฎข้อที่สองนะคะ ก็คือมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนนะคะ นี่ก็จะ เป็นไปตามภาพ นะคะของมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนั่นเอง การหักเหของแสงนะคะ อีกหนึ่งสมบัติของแสงนะคะ นั่นก็คือการหักเหนั่นเองนะคะ เราจะเรียนกันอยู่สองสมบัตินะคะ ในช่วงของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ นั่นก็คือการหักเหแสงแล้วก็การสะท้อนแสงนั่นเอง ส่วนการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดเนี่ยจะเป็นในส่วนของม.ปลายนะคะ ในเรื่องของการหักเหแสงนะคะ แสงเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อแสงเดินทางผ่านจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งนะคะ ที่มีค่าดัชนีความหักเหแสงไม่เท่ากัน อ่ะ แสงจะเปลี่ยนทิศทางการเดินโดยอาจจะเบี่ยงเบนหรือว่าทำมุมมากขึ้น หรืออาจจะน้อยลงจากเส้นแนวปกตินะคะ ให้ยึดเส้นแนวปกติเป็นหลักนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเราจะเรียกว่าการหักเหของแสงนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเนี่ยเราจะไปดูต่อนะคะ จากเรื่องต่อไปนะคะ
เราจะใช้นะคะไวท์บอร์ดสำหรับการสร้าง ภาพการสะท้อนขึ้นมาเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆกดเข้าลิงก์ตามนี้เลยนะคะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างภาพ ที่เป็นการสะท้อนนะคะ ตามกฎการสะท้อนสองข้อได้เลยนะคะ แล้วเมื่อหมดเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครสร้างได้ครบถ้วนถูกต้องนะคะ เป็นไปตามกฎการสะท้อน บนกระจกเงานะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะคะว่าทำถูกต้องหรือเปล่า
จากที่เราได้เรียนไปนะคะ ในเรื่องนี้นะคะทำให้เราทราบอะไรบ้างเด็กๆนะลองตอบสิคะว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวครูจะสรุปคร่าวๆนะคะสำหรับในเรื่องที่เราเรียนไปนะคะ นั่นก็คือแสงเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ แสงเนี่ยเป็น เอ่อจะมีแหล่งกำเนิดนะคะ โดยที่มีแหล่งกำเนิดในสองรูปแบบนะคะ ก็คือจากธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ จากธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็น แหล่งพลังงานนะคะ อย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ หิ่งห้อยหรือแพลงก์ตอนนะคะ ที่มีแสงในตัว อันนี้ก็เป็นจากแหล่งธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นั่นก็คือหลอดไฟ นะคะ หลอดไฟ และการที่เราเนี่ยมองเห็นวัตถุได้นะคะ นั่นก็เป็นผลมาจากการที่แสงอะค่ะมาตกกระทบแล้วก็สะท้อนเข้ามาที่ดวงตาเรา จึงทำให้เรามองเห็นวัตถุเป็นสีต่างๆนั่นเองนะคะ อ่ะ และคราวนี้เนี่ยกฎของ เอ่อ แสงก็จะมีสมบัติของเขาค่ะ มีสมบัติอยู่สี่ข้อนะคะ แต่ในส่วนนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการสะท้อนแล้วก็การหักเหนะคะ ในเรื่องของการสะท้อนของแสงเนี่ยก็จะมีกฎด้วยกันสองข้อด้วยกัน กฎของการสะท้อนเนี่ย นะคะ นั่นก็คือ เส้นรังสีตกกระทบนะคะ จะ ทำมุมนะคะ เท่ากับ มุมของรังสีสะท้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นตกกระทบ เส้นสะท้อน แล้วก็เส้นปกติเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ซึ่งจากตอนแรกที่ครูได้ถามไปนะคะ ว่าภาพเหล่านี้เนี่ย นะคะ เกิดขึ้น ทำให้เห็นเงาที่ตกกระทบลงบนผิวน้ำนะคะ มีทั้งสองภาพเลย ภาพนี้นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือลักษณะของลูกคลื่นที่อยู่บนผิวน้ำนะคะ ภาพนี้จะมีลูกคลื่นเล็กน้อยนะคะ ทำให้เห็นว่าแสงนะคะ เมื่อตกกระทบ ทำให้เกิดการสะท้อนนะคะ ตกกระทบบนลูกคลื่นที่มีความ เหมือนเสมือนวัตถุที่ขรุขระเล็กน้อยนะคะ ทำให้ภาพที่เราได้หรือเกิดภาพเนี่ย ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอีกภาพหนึ่งค่ะ เป็นภาพที่เป็นผืนน้ำที่สงบเลยนะคะ ไม่มีลูกคลื่นรบกวนนะคะ เปรียบเสมือนวัตถุที่มีความเรียบนะคะ หรือวัตถุผิวเรียบ จึงทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดชัดเจนนะคะ อ่า นี่ก็เป็นผลของการสะท้อนนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นการสะท้อน ของแสงนะคะ ซึ่งเราจะมองเห็นได้นะคะ นั่นก็คือในชั้นบรรยากาศด้านบนนะคะ เราจะมองเห็นว่าดาวฤกษ์บางชนิดเนี่ยมีแสงในตัวนะคะ บางอย่างดาวฤกษ์ เอ่อ ดาวฤกษ์มีแสงในตัวนะคะ ทำให้แสงเหล่านั้นเนี่ย เมื่อไปตกกระทบบนวัตถุต่างๆนะคะ ก็จะทำให้วัตถุเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นเป็นแสงสีต่างๆตามไปด้วย เวลาเรามองด้วยตาเราก็จะมองเห็นว่าวัตถุเหล่านั้นเนี่ย มี
สีสันแตกต่างกันออกไปนะคะทำให้เรามองเห็นได้ เป็นภาพต่างๆเกิดขึ้นมานั่นเอง นี่ก็เป็นการสะท้อนนะคะ ในเรื่องนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็ ครูอาจจะมีใบงานนะคะให้เรา เราก็ไปทบทวนแล้วก็ทำใบงานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นในบทเรียนนี้นะคะนะคะแล้วก็ส่ง แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้านะคะ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสมบัติ ในเรื่องของการหักเหแล้วก็การเกิดภาพนั่นเองนะคะะอย่าลืม รอชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะ